เป็นเบาหวานทานตัวไหนลดน้ำตาลได้บ้างคะ เดี๋ยวเรามาตอบคอมเมนต์นี้กันนะคะ แล้วมาฟังไปพร้อมกันว่าเราจะดูแลตัวเองยังไง และต้องทานตัวไหนที่จะช่วยลดทั้งเบาหวานความดันไขมันค่ะ
ตัวนี้นะคะเป็นสมุนไพรที่ชื่อว่ากรูแคร์ค่ะ ตัวส่วนผสมหลักของเรานะคะ คือนำเข้าจากต่างประเทศ แปด ชนิดค่ะ จะมีของไทย สาม ชนิดนะคะ อันนี้จะเป็นตัวยีสต์เบต้ากูแคน อินูลิน เห็ดหลินจือ ถั่งเช่าเจียวกู้หลาน ดอกคำฝอย โครเมียมพิโคลิเนต แล้วก็วิตามินซีค่ะ ส่วนที่เราเพิ่มเข้ามา สาม ตัวนะคะ เป็นของไทยคือพลูคาว ผักเชียงดามะระขี้นกค่ะ สาม ตัวนี้นะคะ เป็น top ของไทยเลยค่ะ อย่างที่หลายคนถามหมิวเข้ามานะคะ ก็คือมีอย.ไหมตัวนี้เลยค่ะ อย.นะคะ จากไทยและ เอฟ ดี เอ จากสหรัฐอเมริกา ถูกต้องทุกอย่างเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ
ส่วนใครที่มีปัญหาเบาหวานความดันไขมันมือเท้าชาสมรรถภาพทางเพศเสื่อมหรืออะไรก็ตามที่ทักเข้ามาได้เลยค่ะ วันนี้หมิวรอให้คำตอบอยู่อย่าลืมโทรมานะคะ ใช้ชีวิตให้สนุกค่ะทุกคน Have a nice day.